Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ อยู่กับ พี่ออมเล็ตแล้วก็น้องเฌอเบ็ทนะครับคู่พี่น้องสองสาวในวันนี้อุ้ยว่าจะมารีวิวไอติมยังไม่ทันได้รีวิวเลยแกะออกมาซะแล้วเนี่ยน้องเฌอเบ็ทโหให้ออมเล็ตแกะบ้างนะมันคนละรสกันหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นโอ้ไอติมอันน่ากินมากเลยมันเป็นของกูริโกะนะครับไอติมจากเมืองนอกเลยนะอันนี้รสอะไรเนี่ยพาสติสเต้อะลองแกะเลย แกะได้ไหมโอ้ยแกะโอ้ยแกะมา เหมือนกันไหมโอ้ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนนะลองแกะมาดูเทียบสีดูสิ
แต่เหมือนกันนะคะตรงเนี้ย
อ่ะลองเทียบสีดูก่อนแล้วนะแกะมาเดี๋ยวเขาดู
พี่ไม่
เดี๋ยวเขาดูสีหน่อยเขาดูสีหน่อยหันหน้ามามองกล้องถ่ายปกคลิป มองอุ้ย โอ้โหมันจะเหมือนกันไหมเนี่ยอันนี้มันจะเป็นช็อกโกแลต dark ๆหน่อยนะครับ
แต่อันนี้ เหมือนกันนะคะตรงเนี้ย
อ๋อมีโคนเหมือนกันเลยนะ ของใครน่ากินกว่านี้โอ้โห
ของพี่เม
ขอพ่อเอ็มชิมได้ไหมอ่ะใครให้พ่อเอ็มชิมบ้าง น้องเฌอเบ็ทมีน้ำใจพ่อเอ็มขอชิมหนึ่งกึก อะไรนะ
ทำไม
โอ้โหพอพ่อเอ็มชิมน้องเฌอเบ็ทถามว่าอร่อยไหม <laughs> อร่อยไหมคะพูดเพราะๆนะ
ไปยังไงคะ
อร่อยค่ะ แล้วคนนี้จะให้พ่อเอ็มชิมไหม ได้
กินหมดอ่ะ
<laughs> ลังเลลังเลโอ้พ่อเอ็มซื้อให้พ่อเอ็มกินแค่คำเดียวเองเอานะ ของออมเล็ตอะข้างในมันจะเป็นช็อกโกแลตนะครับส่วนของเฌอเบ็ทข้างในจะเป็นวานิลานะ แล้วก็จะเคลือบช็อกโกแลตมาเหมือนกันนะสรุปว่าอร่อยทั้งคู่เลยอันนี้จะเข้มข้นอันนี้จะหอมมันวะหอมมันนมวานิลานะครับ ดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะ
ชอบกินไอติมไหม
ชอบมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะลุงวินก็ซื้อให้อ่ะ
ลุงวินก็ซื้อให้นะชอบ
แต่พี่อเมริกินสองอัน
ไหม ชอบลุงวินไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ <laughs> ลุงวินก็คือพี่ชายของพ่อเอ็มนะครับชอบมาหาแต่ว่าน้องเฌอเบ็ทเขากลัวมากเลยนะแต่ออมเล็ตอะไม่กลัวลุงวินเขาซื้อไอติมมาเพื่อล่อน้องเฌอเบ็ทนะครับ
พ่อเอ็มคะ แต่น้องเชเบตไม่กินพี่กินพี่อเมริจะกิน
ออมเล็ตก็เลยได้กินไอติมสองแท่งเลยนะออมเล็ตยิ้มหวานสวยๆอีกหนึ่งทีเพื่อนๆหน่อยครับนะช่วงนี้พ่อเอ็มก็จะรีวิวขนมรีวิวไอติมบ่อยๆนะครับไอติมนี้ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับผม
แสบฟันน่ะ
เสียวฟันไหมล่ะเดี๋ยวฟันก็ขึ้นนะ
ค่ะฟันขึ้นแล้วฟันขึ้นแล้ว
เจ็บฟันนะ ฟันขึ้นแล้วฟันขึ้นแล้วครับน้องๆก็ต้องเรียนออนไลน์กันต่อไปนะครับเพราะว่าโควิดมันยังระบาดอยู่นะ
เรียนออนไลน์เสร็จแล้ว
เรียนออนไลน์เสร็จแล้วนะ แล้วก็เพื่อนๆนะครับถ้าไปที่ไหนแล้วช่วงนี้ออมเล็ตเริ่มออกจากบ้านได้แล้วนะไปเที่ยวห้างไปเที่ยวอะไรเจอออมเล็ตก็ทักทายได้นะครับออมเล็ตก็ต้อง
พี่เมย์ได้สองคนแล้วไปทะเลไปลงไปเที่ยว
อ๋อไปทะเลแล้วก็ไปเที่ยวห้างมีคนมาขอถ่ายรูปด้วยนะยังไงใครมาขอถ่ายรูปเลยเดี๋ยวพ่อเอ็มจะลงให้ในชุมชนนะครับผม ดีใจไหมมีคนมาขอถ่ายรูปน่ะ
ใจค่ะ
ดีใจเวลาเพื่อนมาเข้ามาขอถ่ายรูปออมเล็ตจะต้องบอกว่าอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเราชื่อออมเล็ตนะคะออมเล็ตปากดำค่ะ น้องเฌอเบ็ทปากขาวค่ะ โอเคนะครับ ก็ปล่อยให้เด็กๆเขากินไอติมไปนะพ่อเอ็มก็มาอัดคลิปให้สนุกๆนะครับ จะได้หายคิดถึงกันนะ ไว้อากาศดีๆจะออกไปนะครับ วันนี้ฝนตกทุกวันเลยไม่ได้ไปถ่ายคลิปถ่ายละครอะไรเลยนะครับ
เยี่ยมเลย พ่อเอ็มคะ
ค่ะ
วันนี้จะไป ให้น้องเฌอเบ็ทฉีดวัคซีนแต่ไม่ได้ฉีดเลยฝนตก
อ๋อโอเคนะครับ เดี๋ยวให้เด็กๆกินไอติมละพ่อเอ็มไม่กลัวละ
ก็
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายหมามา
มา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  บุย